เบื่อตัวเองมีสองอย่าง เบื่อสิ่งที่มีกับเบื่อสิ่งที่ทำ หากมองไปข้างหน้าแล้วไม่เห็นเป้าหมาย ให้มองเข้ามาข้างใน ตั้งธงใหม่เป็นหัวใจของตัวเอง รู้สึกถึงความอ่อนโยน รู้สึกถึงความสงบ รู้สึกถึงค่าของจิตวิญญาณสุขสว่าง หากนึกถึงตัวเองแล้วรู้สึกเบื่อเบื่อ ให้บอกตัวเองว่าคุณเบื่อได้สองอย่าง อย่างแรกคือสิ่งที่มี อย่างที่สองคือสิ่งที่ทำ คุณจะไม่เบื่อสิ่งที่มีจนขาดใจตาย แต่มีสิทธิ์เบื่อสิ่งที่ทำจนจุกอกพูดไม่ออก และคุณอาจเปลี่ยนสิ่งที่มีไม่ได้ แต่ค่อยๆเปลี่ยนสิ่งที่ทำจนเป็นคนใหม่ได้ หากคิดถึงคนที่ไม่ควรคิดถึง และหมดพลังไร้แรงบันดาลใจ หรือเกิดความเครียดแค้นชิงชัง ทนไม่ไหว ให้หัดคิดถึงคนที่ควรคิดถึง ต้องมีอยู่สักคนสองคนในโลกที่คิดถึงแล้วสบายอกสบายใจ หรือกระทั่งคิดถึงแล้วเปลี่ยนความรู้สึกได้ เหมือนไปอยู่ในโลกที่คุณอยากอยู่ หรือเหมือนเห็นอีกโลกที่คุณอยากไปให้ถึง ตอนรู้สึกเหมือนถอดใจ ไม่อยากเป็นอย่างที่กำลังเป็น อย่าพยายามแก้เบื่อด้วยการด่าโลก อย่าพยายามยิ้มสู้โลกด้วยอาการฝืน อย่าพยายามกลับมีไฟขึ้นมาด้วยการกะเกณฑ์ให้โลกเปลี่ยน ให้พยายามเปลี่ยนเป้าหมายในการนึกถึง พยายามทำสิ่งท้าทายที่เป็นไปได้จริง พยายามเข้าให้ถึงหัวใจที่อ่อนโยนของตัวเอง แล้วทุกอย่างจะต่างไป อยากทุ่มเทจิตใจให้กับการมีชีวิต ไม่ใช่ถอดใจจากชีวิตจนเหลือแต่ศพเดินได้